ครับก็มีผู้ที่ติดตามเรื่องของทานตะวันที่เราปลูก เดี๋ยวเราจะให้ดูทานตะวัน ขั้นตอนในการ ปลูกแล้วก็ โตระดับมาเรื่อยๆแล้วจนถึงณปัจจุบันนะครับมาถึงณปัจจุบันก็คือวันนี้วันที่วันที่หนึ่งนะครับหนึ่ง กุมภา เพราะฉะนั้นให้ดูว่าการเจริญเติบโตเป็นอย่างไร ต้นสมบูรณ์ขนาดไหน อันนี้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเคมีเลยเพราะฉะนั้นเราจะพยายามเน้นให้เกษตรกรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผัก ผลไม้แม้กระทั่งไม้ดอกไม้ประดับ เราสามารถที่จะใช้เรื่องของชีวภาพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพืชทุกอย่างเมื่อถึงกาลเวลาเมื่อถึงอายุเซลล์เขาได้ยังไงเขาก็ติดดอก เพราะฉะนั้นปุ๋ยของเราที่เราบอกแล้วว่าการที่เราใส่ปุ๋ยครั้งเดียวใส่สองครั้งใส่สามครั้ง ใส่ปุ๋ยชุดเดียวกันเหมือนกัน แต่ในเมื่อของเราบอกว่าของเราเน้นไนโตรเจนเพราะพืชจะต้องเจริญเติบโตก่อนด้วยการธาตุอาหารที่เป็นไนโตรเจนคือการเจริญเติบโต เมื่อพอถึงระยะหนึ่ง ปุ๋ยที่เราใส่ไนโตรเจนจะเหลือน้อย ก็จะเหลือฟอสฟอรัสเขาก็จะดึงฟอสฟอรัสไปเพื่อพัฒนาในการ ติดดอกออกลูกหรือลงหัวอันนี้เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติอยู่แล้ว หลายๆคนตอนนี้นะครับเราก็เข้าใจนะครับว่าเราถูกปลูกฝังสิ่งที่ เขาเข้าใจนะครับไม่ได้ว่าใครผิดใครถูก อย่างเช่น มีคนมาคุยเรื่องทุเรียน ปลูกทุเรียนเอาฟางกบ พอฟาง มีเชื้อราใต้ฟางก็ขูดฟางออกเอาไปตากแดดเพราะกลัวจะเป็นเชื้อโรค เพราะฉะนั้นไม่ว่าในฟางข้าวไม่ว่าจะในใบไผ่ก็จะมีความหวานคือน้ำตาล จุลินทรีย์ก็จะไปกินก็จะย่อยออกมาเป็นธาตุอาหารเราเรียกว่าฮิวมัส แต่เราถูกปลูกฝังว่านั่นคือเชื้อโรค เราต้องเอาเชื้อโรคไปตากแดดให้มันหายนะครับเพราะฉะนั้นพืชที่มันเจริญเติบโตได้ถ้าตราบใดที่โคนหรือรากรากขาวขึ้นเต็มเลยนั่นแสดงว่าอาหารเพียบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าทานตะวันของเราที่เราปลูกไว้ก็หลายเที่ยวแล้วนะครับที่เราได้ออก YouTube ไปเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านติดตามว่า สิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเรื่องผัก เรื่องไม้ดอกเรื่องทุเรียน เราพยายามอัปเดตให้พี่น้องได้เห็นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย มันไม่ได้ว่าถ่ายแค่ครั้งเดียวแล้วจบ จะเสียหายจะอะไรไปก็ไม่รู้ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผล สิ่งที่เราทำเราไม่ได้อวดอ้างว่าเราเก่งแต่เราอยากให้ท่านได้พิจารณาดูว่ามันถึงเวลาหรือยังที่เราจะ หาอาหารที่ปลอดภัยก็คือการทำปุ๋ยหมักทำจุลินทรีย์ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูว่าสิ่งที่เรา ใส่วงเอาอินทรีย์วัตถุใส่แล้วปลูกเลย แล้วผลที่ออกมาจะเป็นอย่างไร กี่วันเก็บได้ กี่วันเก็บเก็บกินได้ นั่นคือเรากำลังมองถึงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้อง เพราะทุกวันนี้เราทานแต่ผักเคมีกัน มหาศาลเลยนะครับ ตัวผมเองถ้าเป็นผักท้องตลาดนี้จะไม่กินเลย ถึงแม้ว่าผักทุกอย่างจะมีธาตุอาหารในตัวของเขาซึ่งมาช่วยเซลล์ในร่างกายมนุษย์ แต่มันไม่คุ้มเลยกับที่มันถูกแฝงไปด้วยสารเคมีที่มันปนเปื้อน แล้วมาปนเปื้อนกับร่างกายเราแล้วเราก็ก่อเกิดโรคกันสารพัดสารเพนะครับ เดี๋ยวเราจะ อธิบายเรื่องของโครงสร้างทานตะวันแปลงนี้ให้ดูว่าทานตะวันแปลงนี้ถ้าปลูกแล้วความสวยงามเป็นยังไง โดยไม่ต้องพึ่งสารเคมี เราวิตกกังวลเรื่องหนอนเรื่องแมลงเรื่องอะไร อย่าเพิ่งวิตกกังวลครับปลูกก่อนแล้วท่านจะได้เห็นประโยชน์นะครับผม ครับตอนนี้เราให้ดูภาพรวมของ ต้นทานตะวันที่เราปลูกไว้นะครับนี่ก็คือ เป็นภาพรวมนะครับ เป็นภาพรวม เดี๋ยวเราก็จะอธิบายให้ฟังว่าการที่เราปลูกทานตะวัน เป็นทานตะวันหลากสี ซึ่งดอกก็จะมีเยอะมากนะครับ ตอนนี้ความสูงก็คือ เกือบเกือบ ท่วมหัวแล้วนะครับ หรือไม่ก็ประมาณแค่ หน้าอกแค่หัว เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราให้ความสำคัญของทานตะวันเราก็คือเรื่องของดอก เพราะฉะนั้นอย่างเช่นต้นนี้นะครับ เราจะเห็นแขนงนะครับ แขนงของเขาแต่ละข้อเนี่ยนั่นคือดอกทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นข้อ หนึ่งก็จะมีหนึ่งแขนง หนึ่งดอก เพราะฉะนั้นดอกก็จะมีหลากหลายแล้วก็มีเยอะมาก นี่คือ สิ่งที่เรา เก็บความสวยงามไว้นะครับพัฒนามาหลายปีละ ก็เลยอยากให้ ปีนี้อยากให้พี่น้องที่รักสวยรักงามได้มีโอกาส เอาไป ปลูกกันนะครับเอาไปปลูกกัน ซึ่งเมื่อกี้เราจะเห็นว่าต้นเป็นสี ม่วงอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ สีขาวก็คือเช่นเดียวกันครับ เห็นไหมครับ ก็คือความหลากหลายของดอกนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า บางต้น ดอกข้างอยากจะเริ่มบานละ นะครับมีสีสันขึ้นมา เห็นไหมครับตอนนี้ดอกกำลังตูมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็อีกประมาณไม่เกินสี่ห้าวันก็จะมีเริ่มบานประหลาประลายละ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับ ก็คือให้มองถึงเรื่องของ การพึ่งอินทรีย์วัตถุท้องถิ่น ที่ทำให้ต้น ทานตะวันของเราเจริญเติบโตได้ดี เพราะฉะนั้นอยากให้เกษตรกรพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง องค์ความรู้แล้วเราก็มาหาข้อมูลแล้วเราก็เริ่มมาปลูกพืชหลากหลายหลายอย่าง ซึ่งไม่ได้ต่างกันนะครับคำว่าไม่ต่างกันก็คือนั่นหมายความว่า ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับใช้ได้กับพืชทุกชนิด เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องชนิดใดชนิดหนึ่งหรือแยกประเภท เพราะปุ๋ยเคมีเขาก็มีเรื่องของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องธาตุอาหาร เอ็น พี เค ก็มีแค่สามตัวครับอาหารหลักของพืชเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรา ให้องค์ความรู้และพัฒนาเรื่องขององค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องอาหารพืชก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเคมี นะครับก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งเคมีเราก็พึ่งอินทรีย์ของเราให้องค์ความรู้กันไปนะครับนี่ก็คือทานตะวัน เดี๋ยวในคลิปนี้เราก็จะให้ดูที่เราเคยปลูกมาแล้วนะครับที่เห็นดอกก็คือเป็นดอกรุ่นเก่านะครับเป็นดอกรุ่นตั้งแต่สมัยก่อนเลยที่เราปลูกกันหลายปีแล้วนะครับก็พัฒนาองค์ความรู้มาแต่ปีนี้ต้นจะสวยกว่า นะครับต้นจะสวยกว่าทุกๆรุ่นที่เราเคยทำมานะครับจะสวยกว่าทุกรุ่นที่เราเคยทำมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่า เราอยากจะพัฒนาหาสิ่งที่ดีที่สุดไปสู่พี่น้องที่รักสวยรักงามปลูกทานตะวัน นะครับเล่นแล้วเวลาท่านปลูกแล้วท่านจะเห็นเลยนะครับว่า มันจะมีแมลงมาเต็มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้ประโยชน์เพราะน้ำเกสรดอกทานตะวันจะเป็นเกสรที่ดีที่สุดนะครับแมลงก็จะมา สะสม ก็คือเก็บ ต้นอ่อนทานตะวันไปนะครับเก็บก็คือไม่ใช่เก็บเกสรจากต้นทานตะวันไป นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่อยากให้พี่น้องได้ เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ทานตะวันนะครับ นี่คือ ดอกทานตะวัน หลากสี นะครับความสวยงาม ของดอกทานตะวัน ปีนี้ต้น ไม่โต ไม่สูงมากเกินไป ก็จะทำให้ ต้น พอดีพอดี ก็คือ ถ้าเรายืนถ่ายรูปก็จะดู พอเหมาะแล้วก็สวยงาม ของเรามีประมาณ สี่ห้า สี นะครับ แต่ละสีก็จะมีความสวยงามเด่น ไม่ได้เหลือง เหมือนกับทานตะวันทั่วไป นะครับ อย่างเช่น นะครับก็มีสีนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสีอ่อน โดยเฉพาะดอก ก็จะมีหลายสี ปีนี้สี กำมะหยี่ รู้สึกก็จะยังไม่เห็น นี่คือความสวยงามของทานตะวันครับ